สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรของอาจารย์ปัญญานะคะ แอดก็หาแนวทางอาจารย์ปัญญาอยู่ค่ะ โอ้ยเนาะแอดบ่เห็นค่ะ เมา เอ้าทำไม เอฟ ซี ได้พากันนอนวัดนอนนากันเยอะจังคะ โอ้ย อันคือว่าพากันนอนห้างแอร์เย็นๆ โอ้สงสัยเพิ่นหนาวเนาะเพิ่นก็เลยพากันนอนวัดนอนนาค่ะ เอาสู้กันต่อไปนะคะ ทุกคน โอ้ยเนาะ หมายเป็นตาเป็น เอฟ ซี ช่องนี้อยู่บ่คะ อันอันคอยผ่านไปผ่านมาทีไรนะคะ เห็น เอฟ ซี ช่องนี้นอน แต่วัดก็นอนแต่นาว่าซั่นโอ้ยสิกดติดตามกะอันทำใจบ่ได้ว่าซั่นโอ้ยตายแล้ว <laughs> โอ้ย พวกเจ้าก็อันเป็นหนามาให้ข่อยได้ไหมเฮ้ย โอ้ย วันนี้นอนโรงแรมว่าซั่นว่าไปเปียง <laughs> เอฟ ซี เพิ่นผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็เลยว่าเนาะ โอ้ย ว่าสิกดติดตามอันแอดมินช่องนี้ว่าซั่นว่าสิกดติดตามช่องนี้ ไปอ่านคอมเมนต์เห็นแต่ เอฟ ซี นอนนาว่าซั่นโอ้ยเพิ่นเลยบ่ติดตามซ้ำโอ้ยหยอกหยอกเด้อค่ะหยอกหยอกโอ้ยช่องนี้ก็ได้นอน ก็ธรรมดาค่ะ ธรรมดานะคะ <laughs> หวยก็มีนอนนาบ้างนะคะ ขายนาบ้างนะคะ ช่องนี้ติดตามนะคะ เจ้าของช่องก็เริ่มจะขายนาแล้วนะคะสิไปอยู่วัดละค่ะเนาะงวดนี้ถ้าบ่มาอีกก็สงสัยจะโดนละค่ะก็ให้ เอฟ ซี นี่แหละค่ะ เป็นเจ้าภาพค่ะ <laughs> เผาอ้าวทั้งงวดนี้ไม่ได้แบบเต็มๆอีกนะคะ ก็คงจะได้เผานะคะ เอฟ ซี ก็ไปเจอกันอยู่หน้าวัดนะคะ แล้วก็เผาค่ะทุกคนเผาแอดมินนี่แหละแล้วก็ไปเจอกันอยู่หน้าวัดนะคะ อัน เอฟ ซี นะคะก็พากันนอนอันห่างไงเฮ้ยพากันไปเที่ยวห้าง สงสัยอันเพิ่นอันนี้เนาะเพิ่นไปใส่ปุ๋ยค่ะเพิ่นเพิ่นไปทำปุ๋ยนะคะ ที่นาเอาขี้งัวขี้ควายนี่ล่ะไปลงนาเนาะเพิ่นก็เลยไปนอนนาไปเฝ้าค่ะ สมบัติอยู่นาเยอะนะคะ โอ้ยที่ไปนอนนานี่ไม่ใช่อะไรนะคะ ไปเฝ้าสมบัติค่ะ ทุกคนโอ้ยว่าไปหลาย <laughs> หยอกหยอกค่ะ เอาแนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคนตีลังกาจริง ๆ ตัวเน้นนะคะมาอีหลีเฮ้ยแต่ว่าตีลังกานะคะ ทุกคนได้กันไหมเนาะสองศูนย์สี่หกศูนย์เก้านะคะ บน หกศูนย์เก้า นะคะ อาจารย์เน้นเก้าเต็มๆเลยนะคะ แอดก็ลืมมันเขียนอันเน้นตัวเก่าให้เนาะเว้ยเพิ่นมาเน้นเก่าอยู่ได้ในคอมเมนต์น่ะเออเพิ่นเน้นเพิ่นฟันเก่าเลยเด้ค่ะ เออ อย่าด่าแอดมินเด้อแอดมินก็เออเออช่วงนี้ค่ะ นะคะ ล่าง สี่หกเนาะคะสี่หกโอ้ยมันมา อาจารย์เพิ่นเน้น สี่เก้า ให้มา สี่หก ตีลังกาจริง ๆ นะคะหวยอาจารย์ปัญญานี่ตีลังกาบ่อยนะคะ ทุกคนถ้ามีตัวเน้นน้อยตัวนะคะ ตีลังกาขึ้นเลยค่ะเฮากับปีนทองกลับหัวกลับหางเอานะคะ เอางวดนี้นะคะ ให้ไปไถนาออกมากันทุกคนนะคะ ทุกคน ส่วนแอดมินก็จำหน้าไว้ก่อนค่ะจำนาไว้ก่อนนะคะ เป็น เอฟ ซี ช่องนี้นะคะ ไม่จำนาก็จำบ้านนะคะ ไม่จำบ้านก็ขายที่ขายทางนะคะ <laughs> เอาบันเทิงดีค่ะ เอาเอาไปหมาเอาไปเห็นกันนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกการรับฟังนะคะ โอ้ยแอดก็เว้าไปจังสันละค่ะเพื่อความบันเทิงนะคะ อาจจะมีความจริงแฝงอยู่นิดๆนะคะ เอาแอดก็ขอบคุณอาจารย์ปัญญานะคะหวยออกอาจารย์ก็ให้มาปุ๊บเลยนะคะแอดก็หาบ่พอเฮ้ยแนวทางนะคะแอดก็ขอบคุณอาจารย์ปัญญาเนาะหวยออกปุ๊บอาจารย์ก็ให้ปั๊บแอดก็ว่าอยู่หรือแอดเมาเลขบ่จ้าค่ะแอดก็หาแนวทางบ่พอแอดก็ไปนำถามหาอาจารย์ปัญญาอยู่ที่ไหนได้นะคะเพิ่นให้ตั้งแต่สิบสี่ชั่วโมงแล้วค่ะ <laughs> ปกติจะลงแนวทางของอาจารย์ปัญญาก่อนนะคะ แล้วค่อยแนวทางอื่นๆเนาะแอดหาบ่พอ <laughs> อ้าวสู้กันต่อไปนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะ อาจารย์เพิ่นสิฟันสิเน้นตัวไหนนะคะ แต่ว่านะคะว้ายจังไหนจังมีตัวถูกใจแอดแท้ค่ะทุกคนว้ายถูกใจอีซอยนักนะคะบ่แม่นสิปังเลยบ่ชนนะคะ ชนกันกับเม็ดเดียวของเราเลยนะคอยหวยอัดแม่ค่ะว้ายบ่นอนเด้อค่ะงวดนี้สิไปไถนาออกค่ะเอาใครที่จำนองจำนำนาไว้นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ งวดนี้ก็ไปไถออกมานะคะ โอ้เป็นตะเป็น เอฟ ซี ส่องนี่บ่ค่อยสิกดยกเลิกติดตามว่าซั่น เอฟ ซี ว้ายอย่าได้เฮ้ยเจ้าบ่ได้ไถนาออกมาได้เจ้าเลิกติดตามส่องนี่ไม่ส่องนี่เนาะไม่ขายนาก็ขายบ้านนะคะ แล้วก็พากันไปนอนวัดนะคะ กินข้าววัดบ่อยนะคะ เอฟ ซี ช่องนี้ เอามาดูนะคะหวยลาวพัฒนานะคะ สูตรของอาจารย์ปัญญาเนาะวันพุธนะคะที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอันยังคือยังดูหกเจ็ดอยู่เถอะเฮ้ยอันงวดไหนเขียนผิดเขียนถูกก็อย่าว่ากันนะคะ โอ้ยมันก็จังสีละลายมือค่ะลายมือขี้คร้านค่ะ โอ้ยช่วงนี้แอดอยู่ในช่วงขี้เกียจนะคะ บอกตรงๆเลยนะคะขี้เกียจค่ะ แนวทางกับกลัวสิเฮ็ดได้เนาะ เอฟ ซี ว่า เมื่อก่อนลงแนวทางกระหน่ำเลยนะคะ ตั้งแต่หลังปีใหม่มันก็เป็นแนวนี้แหละค่ะ ค่อยๆ อันนี้เด้อแนวทางร้านนะคะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะกำลังสีลงค่ะแนวทางร้านหลังของอาจารย์ปัญญานี่แหละ แล้วก็เจอกันอีกทีตอนเย็นนะคะ กับชุดสรุปนะคะ ยังไม่มีอันยังบ่ทันกระเตืองเฮ็ดอยู่เด้อันชุดสรุปเพิ่นก็ได้โอ้ยเอาเอาทีละนิดทีละน้อยอย่าเร่งแอดหลายแอดแห่งกำลังไว้เจริญเติบโตค่ะลาวพัฒนานะคะ สูตรของอาจารย์ปัญญานะคะ เด่นสามสี่ค่ะ ทุกคนสามสองนานสามสองสามหกสามเจ็ดเห็นบ่สามเจ็ดเขาโอ้แต่ว่าอาจารย์เพิ่นเน้นสี่เจ็ดสี่หกเอ้ยสี่หกสี่เจ็ดเนี่ยค่ะ แล้วก็สี่นะคะสี่นะคะสี่สี่สองสี่หกสี่เจ็ดนะคะโอ้แต่แอดมักสามแห่งค่ะงวดนี้โอ้แอดมักสามค่ะโดยเฉพาะสามสองนะคะ อาจารย์เพิ่นเน้นอยู่ที่สี่หกสี่เจ็ดนะคะ ใครที่หมานที่เฮงที่ปังนะคะนี่เด้ออยากมอบน้ำใจให้อาจารย์เพิ่นก็ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้นะคะ เอาตีลังกาเมค่ะ ตัวเน้นแค่สองคู่เองนะคะสี่เก้ากลับไว้ค่ะ ตีลังกาเลยนะคะ ตีลังกากลับหัวเลยนะคะ อาจจะมาสี่เก้าก็ได้นะคะสี่หกแล้วก็เป็นสี่เก้าค่ะทุกคนลองดูค่ะ ทุกคนลองดูเด้อ หวยของอาจารย์ปัญญานี่ตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นอาจารย์นี่ตีลังกาบ่อยๆนะคะ ตั้งแต่ทำแนวทางมานี่ อาจารย์เพิ่นให้แนวทางตีลังกาดูดูดูค่ะ แต่ว่าตัวเน้นตัวสองตัวเองนะคะ ของอาจารย์เพิ่นนะคะ เอาลองดูนะคะ งวดก่อนนี่อาจารย์เพิ่นฟันเก้าเนาะ เอางวดนี้อาจารย์สิฟันตัวไหนฟันสามซะ เฮ้ยแอดชอบสามจริงจังมากนะคะ เสียงกอบแก็บกอบแก็บเห็ดยังกินขนมค่ะ แกะซองขนมแล้ว พูดไปด้วยแกะแกะซองขนมไปด้วยนะคะ คลิปหน้าก็จะเป็นแนวทางร้านนะคะ เจ้าแม่ เจ้าแม่ช่วงนี้ก็เข้าป่าเข้าดงนะคะ ก็พิจารณากันดูนะคะ ทุกคน หวยก็มีก็เป็นช่วงๆนะคะ เหมือนลิ้นปิงเนี่ยแหละค่ะ ทุกคน เอาลิ้นปิงกับช่วงๆเนาะ ก็นี่แหละค่ะ ทุกคน เอาลองดูค่ะ ลองดูสามสี่นะคะ อาจารย์ปัญญาช่วงนี้ตัวเด่นอาจารย์เข้าเด้ เออนี่สามสี่โอ้ยแอดคือมักสามเถอะเฮ้ยนั่นสามสองเห็นบ่นี่สามสองสามเจ็ดนี่ว้ายแต่อาจารย์คือบ่มีอันเจ็ดสองเฮ้ยเขาก็จับใส่เองดูแล้วในสามเจ็ดสอง อาจารย์ไม่มีสามตัวนะคะ ไม่มีสามตัวให้เด้ บ่มีสามตัวเลยค่ะสองงวดเลยได้งวดนี้กับงวดที่ผ่านมานะคะ เอาลองดูนะคะ อาจารย์เพิ่นกับ ขนาดเพิ่นป่วยได้นี่แอดก็ขอให้อาจารย์หายไวๆนะคะไว้วันที่ยี่สิบแปดนี่คือจังว่าเพิ่นสิไปลอกตาเลยเด้ ไปลอกตาเนาะโอ้ขอให้สุขภาพแข็งแรงหายไวๆเด้อค่ะไวๆรวมทั้ง เอฟ ซี ด้วยนะคะ ก็รักษาสุขภาพกันนะคะ ทุกคนก็เป็นห่วงเนาะรู้จักกันมาเป็นปีนะคะ เป็นปีนี่แหละค่ะ ก็อาจจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่มีน้ำใจทุกท่านมาแบ่งปันนะคะ ขอบคุณอาจารย์ปัญญาแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ เอฟ ซี ก็น่ารักทุกท่านนะคะ ก็ เอฟ ซี ก็ตามบ้างนะคะ ก็เข้าวัดบ้างนะคะ เข้าห้างบ้างนะคะ บางงวดนะคะ บางงวดก็ได้เป็นอันซ้อพุ่นเด้เฮ้ยได้เป็นเจ้าของตลาดเลยเด้อค่ะ บางบางงวดก็ได้เนาะ แต่ว่านานแล้วนะคะ เราไม่ได้เป็นเจ้าของตลาดกันเนาะช่วงนี้นะคะ <laughs> ช่วงนี้ก็เอ่อนุ่งขาวห่มขาวนะคะ ทุกคน <laughs> เข้าวัดบ่อยนะคะ ช่วงนี้เข้าวัดบ่อย อ้าว นี่ละงวดนี่ละสิพาเป็นเจ้าของตลาดนะคะจัดไปเจ็ดสามสองนะคะ นี่ส้นอาจารย์ปัญญาเลยสามสองเซ็ตข่อยเถอะ ว่ามางวดนี่ข่อยก็สิเผาแล้ว สิได้ไปเอาใบหน้าออกอยู่บ่เฮ้ย <laughs> บ่แม่นสิไปขายเพิ่มบ่วะเอ่อจำนำหน้าแล้วงวดนี้ก็สิจำนำบ้านแล้วอัดสามสองอ่าสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะคะ โอ้ยเว้าเล่นเว้าหัวไปจังสละค่ะหยอกหยอกหยอก ไม่ต้องกลัวนะคะ ติดตามช่องนี้นะคะ <laughs> ไม่เข้าวัดก็นุ่งขาวห่มขาวค่ะ <laughs> ไปแล้วนะคะทุกคน ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ